เทื่อละพันตัวเราลองลองลงทุนเทื่อเดียวเลยให้รถเขามาเจาะให้เลยเจาะเจาะหม้องข้างหลังนี่ก็เจาะ
นี่ครับมื้อนี้เป็นเมนูรสเด็ดนะครับทอดดักแด้นี่ครับตัวนี้เราเอาใบเตยมาใส่ให้มันหอมนะครับ เพื่อให้ใบเพื่อให้ได้รับความหอมของใบเตยนะครับนี่ทอดดักแด้นะครับเราสิทอดจักนาทีใช้เวลาทอดจักนาที
ให้มันกรอบมันแล้วแต่แล้วแต่เรา เราชอบความกรอบความนุ่มแล้วแต่
นี่นะ
อันนี้กรอบก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีมั้งประมาณยี่สิบนาที
ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
เพราะว่าเราก็เช็คดูความกรอบ
เฮา เฮาก็สิถ่ายแบบนี้ไปนะครับให้มันได้ครึ่งชั่วโมง <laughs> บ่แม่นนะครับเดี๋ยวผมสิสต็อปหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็สิมาถ่ายตอนมันกำลังสิสุกนะครับผมตอนนี้ก็โคเลโคเลโคเลให้
เตยสุก
ใบเตยมันสุกนะครับให้มีกลิ่นใบเตยนะครับในดักแด้ก่อนนะครับผมนี่ครับเป็นดักแด้นะครับนี่ครับเป็นดักแด้สวยๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับมันๆนะครับแซ่บนะครับผมนะครับเนี่ยครับถือว่าก็ทอดกินดูอยู่นะครับถือว่าอร่อยนะครับผมอร่อยมันนะครับผมนี่นะครับผมเป็นดักแด้นะครับผมสั่งมานะครับแซ่บๆครับผมเดี๋ยวๆนี่นะครับตอนนี้ก็น่าจะนะครับน่าจะสุกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะตักใส่นะครับเพื่อตัวนี้ใส่เพื่อให้มันอย่างเพื่อให้น้ำมันเนาะ
เสด็จน้ำมัน
เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับผมเพื่อให้ดักแด้สะเด็ดน้ำมันนี่ครับผมสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เราก็จะเอาไปกินมีปรุงอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว
อืมนี่นะครับเพื่อให้อร่อยนะครับ
ถ้ามีพริกไทยก็ใส่ได้แต่ว่าเราไม่มี
แต่ผมกินนะครับกินมาสองสามครั้งอร่อยนะครับนี่ดักแด้ตัวนี้นะครับอร่อยนะครับแต่ว่าเอาไปหาซื้อเอานะครับผมก็บ่หูเงินนะครับผม
สั่งเขา
สั่งเอานะครับลองเขาไปค้นหาแล้วก็สั่งเอานะครับผม
โลละร้อย อันนี้ได้มาโลละร้อย
ดักแด้นะครับมีทั่วไปนะครับแซ่บนะครับผมแต่ว่าเอามาใส่ปรุงรสนะครับปรุงรสแล้วก็ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิใส่เตาแก๊สเนาะตัวนี้เฮา <laughs> เตาอัตโนมือนะครับ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้เป็นเตาอัตโนมือเด้นี่เสด็จนะครับ
จะชอบแบบไหนทอดก็ได้แล้วมันสุก
ก็ถือว่าได้ได้หลายนะครับเต็มกระทะเลยนะครับผมนี่นี่นะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตอนให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับผม ตอนตักขึ้นไปแล้วสะเด็ดน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะครับ ว่าตัวดักแด้จะอร่อยขนาดไหนนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยเอามา ตอนนี้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ ตอนนี้สะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่งนะครับ ว่ารสชาติสิเป็นแบบใดนะครับ ผม เขย่านะครับปรุงรสปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมนะครับ ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ